พอเก็บกินครั้งที่สองเขาก็แตกยอดออกมาใหม่ตรงนี้ จะให้เราเก็บกินครั้งที่สามในวันนี้นะคะ นี่เขาแตกหน่อแตกยอดออกมาใหม่ นี่ก็จะเป็น น่าจะเป็นการ เก็บกินครั้งที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ เนี่ย แล้วเขาก็แตกยอดออกมาใหม่ มาดูกระถางนี้นะคะ นี่กระถางนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เก็บกินครั้งที่หนึ่ง สำหรับกระถางนี้นะคะ กระถางนี้นี่ก็รอยเก็บกินครั้งที่หนึ่ง แล้วก็แตกยอดตัวนี้ออกมาใหม่นะคะ แล้วก็มาเก็บกินครั้งที่สอง ก็จะมาแตกยอดออกมาใหม่ให้เก็บกินครั้งที่สาม อันนี้ก็น่าจะเก็บกินครั้งที่สอง
กระถางนี้ใบไม่สวยนะคะ เนื่องจากว่า เก็บไว้ไกลบ้าน แล้วคราวนี้นกกระจอกจิกกินใบค่ะ